สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูอรอุมากลุ่มสาระภาษาไทยม สอง ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องวิเคราะห์วิจารณ์สื่อโฆษณา พร้อมทั้งภาษาที่ใช้ในการโฆษณานะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เรามารู้ถึงจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ นักเรียนมีความเข้าใจหลักการวิเคราะห์วิจารณ์สื่อ และข้อที่สองค่ะ นักเรียนสามารถวิเคราะห์วิจารณ์สื่อโฆษณาได้ค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ เกี่ยวกับการวิเคราะห์วิจารณ์สื่อโฆษณานะคะ ในการวิเคราะห์วิจารณ์สื่อโฆษณานะคะ นักเรียนต้องเข้าใจก่อนว่าการวิเคราะห์คืออะไรและการวิจารณ์คืออะไรนะคะ ซึ่งการวิเคราะห์นั่นก็หมายถึงการแยกแยะประเภท ลักษณะ สาระสำคัญและการนำเสนอพร้อมทั้งเจตนาของผู้พูดหรือผู้เสนอนะคะ ซึ่งแยกแยะเรื่องเป็นส่วนย่อยๆ พิจารณาแต่ละส่วนว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ และในส่วนของการวิจารณ์นะคะ คือการพิจารณาอย่างมีหลักเกณฑ์ในเรื่องที่ฟังและดู ว่ามีอะไรน่าคิด น่าสนใจ น่าติดตาม และมีอะไรที่บกพร่อง มีข้อดีข้อเสียอย่างไร ในกระบวนการนี้นะคะ ต้องอาศัยกระบวนการคิดและความรู้และความเข้าใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเรื่องของหลักการวิเคราะห์วิจารณ์สื่อที่ฟังและดูนะคะ เราต้องมีหลักการวิเคราะห์นะคะ เราจะวิเคราะห์อะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งหลักการนี้จะประกอบไปด้วย ห้า หลักการด้วยกันค่ะ หนึ่ง ฟังและดูเรื่องที่วิเคราะห์วิจารณ์อย่างตั้งใจนะคะ ต้องมีสมาธิกับสิ่งที่ฟังและดูนะคะ และก็จำใจความสำคัญของสิ่งที่ฟังและดูให้ได้นะคะ สอง ค่ะ แยกแยะข้อมูลโดยละเอียดนะคะ สาม พิจารณาส่วนใดเป็นประโยชน์ในการไปประยุกต์ใช้ และสามารถนำส่วนนั้นไปปรับใช้ในงานและการวิเคราะห์วิจารณ์ได้ค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ นำเสนอวิเคราะห์วิจารณ์โดยยกเหตุผลประกอบ ทุกครั้งที่มีการวิเคราะห์วิจารณ์นะคะ ต้องมีเหตุผลประกอบเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ และสุดท้ายค่ะ ข้อที่ห้า สรุปข้อคิดที่ได้จากการวิเคราะห์วิจารณ์เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ และให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะ เราจะมาพูดกันในเรื่องของสื่อโฆษณาค่ะ สื่อโฆษณาคืออะไรนะคะ สื่อที่ผู้โฆษณาเลือกใช้ในการเผยแพร่งานโฆษณาไปยังกลุ่มผู้บริโภคนะคะ หรือว่าเป้าหมายนั่นเองค่ะ เช่นโทรทัศน์ วิทยุ หรือหนังสือพิมพ์นะคะ ซึ่งสื่อโฆษณานี้เป็นเครื่องมือที่สำคัญมากๆนะคะที่ใช้ในการโฆษณาไปยังกลุ่มผู้บริโภค สื่อโฆษณาแบ่งเป็นประเภทต่างๆนะคะตามความเหมาะสมของสินค้าหรือบริการนะคะที่ต้องนำเสนอนะคะโดยจะแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกันค่ะอย่างประเภทที่หนึ่งนะคะเรียกสิ่งนี้ว่าสื่อโฆษณาประเภทสิ่งพิมพ์นะคะยกตัวอย่างเช่นหนังสือพิมพ์นิตยสารก็สิบดาราต่างๆนะคะที่ออกมาในรูปแบบของสิ่งพิมพ์นะคะ อย่างที่สองค่ะเราเรียกสิ่งนี้ว่าสื่อประเภทการกระจายเสียงและแพร่ภาพนะคะอย่างเช่นวิทยุโทรทัศน์นะคะและอย่างที่สามค่ะเราเรียกสิ่งนี้ว่าสื่อประเภทอื่นๆค่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะเช่นป้ายโฆษณาภาพยนตร์นะคะอย่างเช่นที่นักเรียนนะคะเดินออกมาจากบ้านนี้นักเรียนจะเห็นแล้วว่าตามสี่แยกหรือตามมุมตึกต่างๆนะคะจะมีป้ายโฆษณาสิ่งนี้แหละค่ะเราจะจัดอยู่ในหมวดหมู่ของสื่อประเภทอื่นๆนั่นเองค่ะ ค่ะและนักเรียนรู้ไหมคะว่า สื่อโฆษณาที่คุณครูนำเสนอไปเมื่อสักครู่นะคะจะมีการใช้ภาษาโฆษณาต่างๆค่ะเพื่อให้ผู้บริโภคนะคะหรือกลุ่มเป้าหมายนะคะมีความต้องการและมีความสนใจในโฆษณานั้นๆและซื้อสินค้าและบริการค่ะมีความสำคัญอย่างมากค่ะก็คือในเรื่องของภาษาโฆษณานะคะการใช้ภาษาในการโฆษณามีอยู่สามรูปแบบหลักๆด้วยกันค่ะอย่างแรกเลยค่ะเรียกร้องความสนใจนะคะการเรียกร้องความสนใจของสื่อโฆษณานะคะจะเลือกใช้ภาษาที่ง่ายเข้าใจง่ายภาษาสุภาพกระตุ้นความรู้สึกของลูกค้าให้อยากซื้อสินค้าและบริการนั้นๆค่ะ อย่างที่สองเลยค่ะให้ความกระจ่างแก่ลูกค้านะคะอย่างเช่นให้ความชัดเจนนะคะกล่าวถึงคุณภาพสินค้าและบริการนะคะให้ผู้บริโภคคิดว่ามีความเข้าใจมีความกระจ่างและอยากซื้อสินค้านั้นๆค่ะ และอย่างที่สามค่ะสำคัญมากเลยค่ะให้ความมั่นใจกับลูกค้าค่ะ เพราะทุกครั้งที่เราซื้อสินค้าและบริการเราต้องมีความมั่นใจในสินค้านั้นๆค่ะอย่างเช่นพวกรับประกันสินค้าต่างๆนะคะเพื่อเป็นการอ้างอิงข้อมูลต่างๆเพื่อให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจในการซื้อสินค้าและบริการนั้นมากยิ่งขึ้นค่ะ เอาละค่ะเรามาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะคะตอนนี้ก็คือ การที่จะให้นักเรียนนะคะแสดงกระบวนการคิดนะคะที่เราเรียนมาเมื่อสักครู่นะคะเกี่ยวกับการวิเคราะห์วิจารณ์สื่อโฆษณาและภาษาที่ใช้ในการโฆษณาค่ะ นักเรียนดูจากโฆษณาตัวนี้นะคะเป็นโฆษณาน้ำส้มนะคะโดยเขามีนะคะคำพูดที่ว่าน้ำส้มแท้จากสวนคั้นจากส้มสายน้ำผึ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะได้รับรางวัลน้ำส้มยอดเยี่ยมแห่งปี สอง พันยี่สิบเอ็ด ถ้าไม่อร่อยยินดีคืนเงินนะคะ อันนี้เป็นโฆษณาที่ครูลองทำขึ้นมานะคะ ให้นักเรียนวิเคราะห์วิจารณ์ดูว่าภาษาที่ใช้ในการโฆษณานะคะ มีความดึงดูดจุดหรือกลุ่มเป้าหมายยังไงนะคะ ลองอ่านแล้วก็ลองดูนะคะ อะพออ่านแล้วได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ อย่างแรกเลยค่ะ เรียกร้องความสนใจ เรียกร้องความสนใจยังไงนะคะ บอกว่าเป็นน้ำส้มแท้แน่นอน น้ำส้มแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ บอกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายนะคะ เรียกร้องความสนใจของกลุ่มเป้าหมายนะคะ โดยเฉพาะบุคคลที่มีความรักสุขภาพนะคะ สองเลยค่ะ ให้ความกระจ่างแก่ลูกค้านะคะ ก็คือ เป็นน้ำส้มแท้ที่คั้นสดนะคะ สายน้ำผึ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่ไม่มีน้ำหรือไม่มีอะไรเจือปนนะคะ ให้ความกระจ่างแก่ลูกค้าว่าถ้าลูกค้าบริโภคเข้าไปแล้วจะไม่มีสารอื่นๆเจือปนอยู่ในน้ำส้มนะคะ และสุดท้ายค่ะ ให้ความมั่นใจ มั่นใจยังไงคะ ก็คือรางวัลการันตีนะคะ แห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ และมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นความย้ำเข้าไปอีกว่า ไม่อร่อยยินดีคืนเงินนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ การวิเคราะห์วิจารณ์สื่อโฆษณาพร้อมทั้งภาษาที่ใช้ในการโฆษณา ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เรามาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวิชาภาษาไทยม สอง ครูออนอุมาสุวรรณจู สวัสดีค่ะ